สวัสดีค่ะครูติ๋มนะคะหรือว่าณัฐการทองดีนะคะก็เป็นครูผู้สอนงานอาชีพให้น้องๆกับมูลนิธิออทิสติกไทยนะคะครูติ๋มจะรับผิดชอบในอาชีพงานกาแฟนะแล้วก็วันนี้เราจะมาฝึกในเรื่องของการทำเมนูนะคะซึ่งน้องๆเขาก็ได้เรียนมาหลายสัปดาห์แล้วเรื่องของการรู้จักเมนูการรู้จักเครื่องการใช้เครื่องแล้วก็ความปลอดภัยในการใช้เครื่องแล้วก็ใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะคะแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นการฝึกทำเมนูนะคะก็จะมีน้องๆเข้ามาร่วมทำกิจกรรมกับเราด้วยก็แต่ละคนก็จะมีทักษะไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็เรียนรู้ครั้งเดียวน้องก็สามารถชงได้บางคนก็2 ถึง 3 ครั้งหรือว่าอาจจะเป็นสัปดาห์นะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในขั้นตอนการทำเมนูกันเลยนะคะอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะก็จะมี พวกแก้วนะคะแก้วแล้วก็แก้วตวงแล้วก็ช้อนแล้วก็แก้วมันจะมีหลายขนาดนะคะมันจะแก้วตวงหลายขนาดขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ฝึกในการดูตัวเลขด้วยนะคะแล้วก็เหยือกที่เราใส่นมนะคะแล้วก็จะมีพวกช้อนก็จะมีช้อนอยู่2อย่างก็จะมีช้อนชงกับช้อนสตีมนมแล้วก็ตักฟองนมเพื่อที่จะใส่เมนูนะคะวันนี้หลังจากที่เราฝึกการใช้เครื่องมาแล้วเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่า porter ที่เราจะใช้ในการชงนะคะอันนี้คือ porter อะไรคะ
ดับเบิลครับ
porter double นะคะเราจะใช้ชงเมนูอะไร
เย็นครับ
เมนูเย็นนะคะวันนี้เราจะมาฝึกการชงชาเย็นหรือว่าชาไทยนะคะ ขั้นตอนการทำอันดับแรกเราจะต้องใส่ชา2ช้อนนะคะใส่ชา2ช้อน2ช้อนนี้นะ2ช้อนตวงนะคะใส่ชา2ช้อนตวง เสร็จแล้วปิดฝาให้สนิทเก็บกลิ่นของชานะคะเสร็จแล้วก็ได้ชามาใน porter แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งครั้งหนึ่งเสร็จแล้วพอนะคะแล้วใส่ porter เอียง 45 องศา ดึงให้แน่น ก็ทำอะไรคะพักชา พักชาในการพักชาเรากดปุ๊บแล้วก็หยุดแล้วก็นับ1ถึง 10 ในใจนะคะแล้วเราก็ให้มากดต่อเพื่ออะไรคะเพื่อให้น้ำร้อนมันลงมาอยู่ใน ผงชาใช่ไหมคะแล้วก็ให้กลิ่นให้สีของชามันออกนะคะอันนี้ได้แล้วแล้วกดน้ำชา กี่ ml คะ เท่าไหร่คะเมนูเย็นเอา10 ถึง 100 ml นะ ต่อไป เราใช้แก้วตวง นมข้นหวาน30 ml คนให้ละลายเสร็จแล้วตามด้วยอะไรคะ นมข้นจืดเท่าไหร่คะ30 เสร็จแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคืออะไรคะเกลือนิดหนึ่งปลายช้อนนิดหนึ่งนะคะใส่ลงไปแค่นี้เสร็จหรือยังคะเมนูชาไทยเสร็จแล้วเราก็เติมอะไรน้ำแข็งค่ะน้ำแข็ง โอเคอันนี้ก็คือเป็นเมนูชาไทยนะคะเวลาเสิร์ฟลูกค้า ตักน้ำแข็งแล้วก็เติมชาแล้ว top บนด้วยอะไร
ฟองนม
top บนด้วยอะไรคะ top บนด้วยฟองนมนะคะฟองนมเรา steam นมเย็นหรือร้อน
เย็น
เรา steam นมเย็นแล้วก็ top ด้วยฟองนมนะคะโอเคในขั้นตอนการชงก็ ประมาณนี้นะคะขั้นตอนในการทำชาไทยขั้นตอนที่1ตักผงชาใส่ porter 2ช้อน ขั้นตอนที่2กดปล่อยน้ำทิ้งจากเครื่อง ขั้นตอนที่3นำ porter ใส่เครื่อง แล้วกดพักชา นับ1ถึง20ขั้นตอนที่4กดน้ำชาให้ได้ 90-100 ml ขั้นตอนที่5นมข้นหวาน 30 ml ขั้นตอนที่6นมข้นจืด 30 ml ขั้นตอนที่7เติมเกลือเล็กน้อยและคนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันในการเสิร์ฟ steam นมเย็นตักน้ำแข็งใส่แก้ว เทชาไทยใส่แก้ว top บนด้วยฟองนม ปิดฝาเสิร์ฟลูกค้า ชาไทยได้แล้วค่ะค่ะสำหรับในการทำเมนูวันนี้นะคะเราฝึกน้องๆในการทำชาไทยก็สรุปว่าวันนี้น้องที่มาฝึกสามารถทำได้ครบทุกขั้นตอนแต่บางคนก็อาจจะมีการกระตุ้นเตือนจากครูบ้างหรือบางคนก็ทำได้เองครบทุกขั้นตอนแล้วก็ได้อย่างถูกต้องนะคะค่ะแล้ววันต่อไปก็จะเป็นเมนูกาแฟนะคะก็จะเป็นการฝึกทำเมนูกาแฟในการฝึกทำเมนูนั้นให้น้องเขามีความคุ้นชินความเคยชินในการใช้เครื่องตวงการตวงการเทของเหลวค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องๆร้าน For All Coffee ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย